ผมเจอกระดุมทองคำมูลค่ากว่า 10 ใบเทาที่ร้านญี่ปุ่นมือสองนี้ผมมาอยู่กันที่ร้านญี่ปุ่นมือสองครับร้านนี้อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เพื่อนๆในช่องแนะนำกันมาเยอะมากบอกว่ามีของดีๆแปลกๆซ่อนอยู่เยอะเลยบรรยากาศที่นี่ดูสะอาดตาและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับแต่ยังคงความท้าทายในการค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่แต่เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆตรงนั้นผมเจอสิ่งนี้ครับต่างหูทองคำหนึ่งคู่โอ้โหต่างหูทองสีทองสวยมากดูมีน้ำหนักดีนะครับเดี๋ยวเราจะลองเก็บกลับไปตรวจดูและในจังหวะนั้นเองผมก็เจออีกชิ้นครับกระดุมสีทองโอ้โหกระดุมทองคำสีสวยมากดูมีน้ำหนักกระดุมชิ้นนี้ดูไม่ธรรมดาเลยครับแต่มันจะเป็นทองคำแท้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองเก็บกลับไปตรวจดูวันนี้เราได้ของที่น่าสงสัยถึง2ชิ้นเลยครับต่างหูทองคำหนึ่งคู่และกระดุมทองคำชิ้นนี้มันจะเป็นทองคำแท้หรือเปล่าความสงสัยนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ผมเตรียมเครื่องตรวจทองดิจิตอลไว้พร้อมแล้วครับคนมารอลุ้นไปพร้อมกันเลยครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกครับต่างหูทองคำคู่นี้มันจะเป็นทองแท้ไหมมาดูกันครับโอ้โหเครื่องฟ้องว่าต่างหูคู่นี้ไม่ใช่ทองคำนะครับน่าเสียดายมากๆแต่ไม่เป็นไรเรายังมีอีกหนึ่งชิ้นไปลุยกันต่อมาต่อกันชิ้นที่2ครับกระดุมทองคำชิ้นนี้ที่ผมได้ชั่งน้ำหนักและคาดว่าจะมีมูลค่ามากกว่า10ใบเทาจะเป็นทองแท้ไหมมาดูกันครับโอ้โหเครื่องฟ้องว่านี่ก็ไม่ใช่ทองคำนะครับความหวัง10กว่าใบเทาได้สลายหายไปกับตาบทเรียนครับเพื่อนๆการล่าสมบัติมันต้องมีผิดหวังกันบ้างนี่คือบทสรุปของการผจญภัยที่ร้านญี่ปุ่นมือสองวันนี้ครับเพื่อนๆอยากให้ผมไปบุกร้านมือสองที่ไหนอีกคอมเมนต์มาได้เลยฝากกดติดตามเพื่อไว้รอเจอคลิปใหม่นะครับ
วัน